สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานช่างของ JPA Farm หนองบัวลำภูนะครับ เริ่มดำเนินการนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับที่จะทำ โรงเรือนนะครับคอกวัวนะครับ ซึ่ง เริ่มเตรียมมาตั้งแต่นะครับวันที่28 27 28นะครับของมกรานะครับ เริ่มตั้งแต่การสั่งเสาไฟนะครับ ซึ่งเป็นเสาไม้นะครับไม้จิกนะครับต้นละ700นะครับสั่งมาที่7ต้นนะครับ ก็ ประมาณ 4,000 นะครับ 4,900 บาทนะครับ แล้วก็ นะครับตามมานะครับวันที่3วันที่3กุมภาใช่ไหมนะครับ3กุมภา2565นะครับ เราก็มีการนะครับ สั่งของนะครับสั่งอุปกรณ์ต่างๆที่จะเอามาก่อสร้างโรงเรือนนะครับ รวมทั้งมีการจ่ายค่าช่าง นะครับค่าช่างล่วงหน้าซึ่งค่าช่างเราตกลงกันเบื้องต้นที่ 20,000 นะครับในส่วนของจ็อบนี้นะครับตามแบบที่เราเขียนไว้นะครับ แต่น่าจะมีเพิ่มนะเนื่องจากว่ามีการเดิน สายไฟนะครับ ช่างของเราเนี่ย นะครับต้องเดินสายไฟเองนะครับก็ใช้เวลา1วันนะครับเมื่อวันที่4นะครับกุมภาพันธ์2565นะครับก็มีการ เดินสายไฟนะครับ โดยวันที่3เนี่ยเราไปสั่งของนะครับเบื้องต้นเนี่ย ใช้เงินไปนะครับใช้งบประมาณไป 65,864 บาทนะครับอันนี้ก็คือรวม ค่าช่างเบิกล่วงหน้านะครับไป 10,000 บาทแล้วก็อีก 1,000 บาทสำหรับ ค่าช่าง ที่เป็นฉาบห้องน้ำนะครับที่เราเคยทำไปแล้วนะครับซึ่ง ก่ออิฐบล็อกธรรมดาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ฉาบนะครับครั้งนี้เราก็จะ ถือโอกาสมาฉาบ ห้องน้ำไปเลยนะครับ ก็ค่าช่างก็ค่าจ้างเหมารวมก็คือ 1,000 บาทนะครับโดยให้ช่างเสมียน นะครับเสมียนโพสีนะครับเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ จะเห็นว่าภาพต่างๆนี่คือการต่อ เริ่มต่อไฟนะครับหลังจากที่เราเดินสายนะครับต่อจาก ไฟนะครับจุด หลักนะครับรอยต่ออยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังของ แท้งนะครับอันนี้คือเป็นการเดินสายนะครับก็คือด้วยไม้จิก ส่วนนี้คือเป็นเรื่องของการฉาบ นะครับไปบางส่วนนะครับฉาบห้องน้ำไปบางส่วนนี่คือจุดรอยต่อนะครับไฟที่จุดสิ้นสุดนะครับของสายเมน นะครับเอามาไว้ที่ห้องน้ำก่อนนะครับ ส่วนสลิปพวกนี้เป็นเรื่องของการโอนเงินนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของ ส่วนผสมของปูนนะครับที่เรากำลังหาข้อมูลว่าเราจะเอาปูนคอนกรีตนะครับมานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบบนะครับเป็นแบบที่เพื่อออกแบบสำหรับ เพื่อให้ได้ชิดเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเรื่องของเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คืองบประมาณทั้งหมดนะครับ